รายย่อยเฮ ร่างพรบสรรพสามิตผ่านสวแล้ว ผลิตน้ำเมาได้ทุกชนิดไม่กำหนดขั้นต่ำ เมื่อวานนี้ สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จากการประชุมวุฒิสภาครั้งที่ ยี่สิบเอ็ด วุฒิสภา มีมติเห็นชอบร่างแก้ไขพระราชบัญญัติภาษีสรรพสามิต ด้วยคะแนนเสียงเห็นชอบจำนวน หนึ่งร้อยหกสิบหก เสียง จากผู้ลงมติทั้งหมด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เสียง ซึ่งสาระสำคัญของการแก้ไขมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบสาม วรรคสาม ของพรบนี้ก็คือ กฎกระทรวงในวรรคสองให้คำนึงถึงมาตรฐานการผลิตสุรา และต้องสนับสนุนให้สหกรณ์ กลุ่มเกษตร วิสาหกิจชุมชน องค์กรเกษตรกร หรือผู้ประกอบการรายย่อย สามารถขอรับใบอนุญาตผลิตสุราเพื่อการค้า โดยนำสินค้าเกษตรในประเทศมาผลิตเป็นสุราทุกประเภท ที่อาจมีสีหรือมีกลิ่นได้ แต่มิให้มีการกำหนดหลักเกณฑ์ใดในการพิจารณาออกใบอนุญาต ที่เป็นการเลือกปฏิบัติหรือผูกขาดทางเศรษฐกิจโดยไม่เป็นธรรม หรือสร้างภาระเกินสมควร เว้นแต่เป็นการกำหนดสัดส่วนความเป็นเจ้าของบุคคล ซึ่งไม่ใช่บุคคลสัญชาติไทย หรือเป็นการผลิตสุราของรัฐวิสาหกิจที่มีวัตถุประสงค์เพื่อการผลิตสุรา หรือเพื่อส่งเสริมผู้ประกอบการในอุตสาหกรรมรายย่อย สรุปง่ายๆนะครับก็คือ ผู้ประกอบการรายย่อยรวมถึงกลุ่มเกษตรกร สามารถผลิตสุราและเบียร์ได้ทุกประเภท จากที่ก่อนหน้านี้เคยถูกจำกัด เช่น ไม่สามารถผลิตสุราอย่างจิม รัม บรั่นดี หรือวิสกี้ได้ รวมทั้งการบรรจุเบียร์ลงในกระป๋องก็ทำไม่ได้ หรือมีข้อกำหนดขั้นต่ำในการผลิตที่ สามหมื่น ลิตรต่อวัน แต่จากนี้ไปสามารถทำได้ทั้งหมด กระบวนการต่อไปนายกรัฐมนตรีจะต้องนำไปทูลเกล้าถวายเพื่อให้พระมหากษัตริย์ทรงลงพระปรมาภิไธยให้ประกาศเป็นราชกิจจานุเบกษาและมีผลบังคับใช้ นี่คือเรื่องราวที่สำคัญอีกเรื่องราวหนึ่งที่จะเปลี่ยนวัฒนธรรมและสังคมไทย จากมีการผูกขาดเหล้าเบียร์ทำให้บริษัทเหล้าเบียร์นั้นเติบโตและร่ำรวยแทบจะเป็นระดับต้นๆของประเทศไทยทั้งหมด ต่อไปนี้เกษตรกรจะสามารถที่จะสร้างสรรค์และก็ผลิตในสิ่งที่เรียกว่าเหล้าเบียร์หรืออะไรต่างๆนี้ขึ้นมาเองได้ สังคมไทยจะเปลี่ยนไปอย่างไร การเข้าถึง แอลกอฮอล์หรือสุราที่ง่ายขึ้น จะทำให้เด็กและเยาวชนนั้น มีปัญหาอย่างไร หลังที่เราเคยก้าวผ่านในเรื่องของกระท่อมและกัญชามาแล้ว ติดตามกันต่อไปทุกสิ่งทุกอย่างมีทั้งด้านบวกและด้านลบ บางด้านนั้น อาจจะดีก็ได้ แต่บางด้านนั้นอาจจะร้ายก็ได้ ติดตามดูกันครับ